วันนี้แก้วมีสูตรตีบ้าน 16 ที่ใช้ได้ดี มาฝากเพื่อนๆให้ได้ลองใช้กัน ก็จะเป็นการใช้ซูเปอร์ธนูล่องหนควีนชาร์จและผู้พิทักษ์พงไพรแหมชื่อยาวเลยเนาะก็จะตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์จัดฐานไว้ให้ในคำอธิบาย กดที่ลิงก์เพื่อ save สูตรนี้ได้เลย แล้วก็เราจะใช้คิงเอาไปกับฟีนิกซ์ครับแล้วก็ใช้ ขวดน้ำยาคลุ้มคลั่งกับถุงมือยักษ์นะครับบางท่านอาจจะใช้รองเท้าบูทแผ่นดินไหวนะครับเพื่อที่จะเปิดกำแพงให้กับคิงแต่แก้วพบว่าขวดน้ำยาคลุ้มคลั่งแก้วมองว่าดีกว่านะ แล้วก็ควีนครับเราเอาไปกับยูนิคอร์นแล้วก็เอาไปกับหุ่นเชิดพนูและขวดน้ำยาล่องหนนะครับถามว่าทำไมแก้วไม่ใช้หุ่นเชิดพยายานะครับเพราะว่าหุ่นเชิดพยายาเนี่ยบางทีนะครับควีนเข้าไปด้านในและเรากดใช้ท่าไม้ตายออกมานะครับปล่อยอนางฟ้าออกมานะครับทำให้นางฟ้าอาจจะถูกลูกโป่งสีดำที่ดักอยู่โจมตีได้นะครับและการที่เราใช้หุ่นเชิดพธนูนะครับมันก็จะช่วย buff ให้ควีนเนี่ยยิงได้แรงขึ้นนั่นเองแก้วก็เลยเลือกที่จะใช้เดิมๆเลย และของปูเดนนะครับก็จะเอามากับกิ้งก่าอสรพิษนะครับเพราะว่าเราแทบจะไม่มีตัวที่จะโจมตีฐานแคนหรือโจมตีคิงควีน Warden ที่อยู่ด้านในเลยนะครับที่เป็นเจนะครับที่อยู่ด้านในบ้านฉะนั้นแก้วก็เลยจะใช้กิ้งก่าเนี่ยไปจัดการนะครับแล้วก็ผู้ชมอาจจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้นะครับอาจจะเอาไปกับดิกกี้ก็ได้เพราะดิกกี้สามารถที่จะโจมตีอาวุธได้ดีเลยนะครับเพราะมันจะโจมตีเป้าหมายเดียวกับที่ปูเดนโจมตีซึ่งผู้ทักษ์พงไพรเนี่ยมันจะโจมตีอาวุธนะครับและปูเดนก็จะช่วยโจมตีทำให้ดิกกี้จะเข้าโจมตีนั่นเองแต่แก้วแนะนำกิ้งก่ามากกว่านะครับเพราะกิ้งก่าจะช่วยป้องกันได้ดีกว่านั่นเอง แล้วก็อุปกรณ์ผู้กล้านะครับแก้วเอาไปกับ2ตำรานะครับ2คัมภีร์นะครับก็จะเป็นคัมภีร์มนตะแล้วก็คัมภีร์เยียวยาแก้วพบว่าคัมภีร์เยียวยานะครับใช้ค่อนข้างดีนะแต่ท่านใดจะใช้ อัญมณีคุ้มข้างก็ได้นะครับก็สามารถที่จะเอาไปใช้กันได้เลย และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเจเอาไปกับจิ้งจอกครับแก้วก็ยังชอบจิ้งจอกอยู่เหมือนเดิมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน มาถึงก็ดูเลยว่าจะเข้าได้ไหน ก็นี่เลยก็ให้ดูว่าบ้านอยู่ตรงไหนถ้าเป็นบ้านต่อต้าน3ดาวแบบอย่างนี้นะครับก็จะเข้าที่บ้านกันโดยเราจะใช้เรือรบไปที่บ้านให้หาทำเลที่คิดว่าจุดที่เราจะ landing ครับคิดว่าไม่มีระเบิดยักษ์อะไรพวกนี้นะครับเพื่อที่จะให้ซุปเปอร์ธนูปลอดภัยแก้วใช้บอลลูนไป4ตัวนะครับแล้วปล่อยเรือเหาะรบไปด้านบนเรือรบไปนะครับแล้วก็จะทำการล่องหนลงไปนะครับจากนั้นเราล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแล้วปล่อยน้ำยาโคลงไปนะครับสามารถที่จะปล่อยแมวบ้านลงไปได้ด้วยนะครับแล้วก็ล่องหนแต่ดูเหมือนว่าเราจะปล่อยเรือเหาะนะครับไม่ใกล้กับกำแพงตรงกลางครับทำให้ซูเปอร์เบิร์ดนะครับเปิดกำแพงด้านนอกไม่เปิดกำแพงด้านในและเดี๋ยวเราจะลงน้ำยาล่องหนคนสุดท้ายลงไปนะครับแล้วก็ซูเปอร์ธนูมาที่บ้านครับแต่ว่าล่องหนหมดไปแล้วนะครับก็เลยทำให้ซูเปอร์ธนูตายลงไป และบ้านไม่พังลงไปนะครับก็ต้องดูเลยเนี่ยว่าจะเข้าตรงไหนจะเข้าด้านบนล่างซ้ายขวานะครับพยายามหาจุดที่ queen เข้าไปไม่เหนื่อยมากนะครับไม่เจ็บมากก็ปล่อย queen ลงไปและนางฟ้าลงไปด้านซ้ายทำการใช้ king และปล่อยมังกรน้อยลงไปตัดทางจากนั้นปล่อยผู้พิทักษ์พงไพรลงไปเป็นนักกระดานเลยนะครับก็จะปล่อยเข้าไป แล้วก็ตามด้วยยักษ์ใหญ่ไฟฟ้านะครับและปูโวเดนก็จะเข้าไปด้านในนั่นเองแล้วก็คอยดูนะครับว่าผู้พิทักษ์พงไพรเนี่ยโดนโจมตีหนักไหมเลือดลดลงไปเยอะหรือเปล่านะครับถ้าลดลงไปเยอะก็สามารถที่จะใช้ skill คัมภีร์มาต่างปูเดนได้นะครับตอนนี้เนี่ยโดนโจมตีมาหนักเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหอคอยอาคมทหารแคนนะครับโจมตีมารวมถึงบ้านด้วยนะครับแก้วก็เลยเลือกที่จะใช้ skill คัมภีร์มตะและคัมภีร์เยียวยา ก็จะเข้าไปนะครับมีผู้พิทักษ์พงไพรแบ่งไปด้านบนที่บ้านนะครับบ้านก็จะพังลงไปหรือด้านล่างผู้พิทักษ์พงไพรจะลงไปที่ปราสาทแคนโชคดีที่ผู้พิทักษ์พงไพรนะครับสามารถที่จะพังกำแพงได้นะครับก็ถือว่าดีเลย และ queen ก็จะลงมาได้นั่นเองด้านล่างครับ king เป็นฟีนิกซ์คู่ชีพนะครับแล้วก็จะจากเราไปนะครับให้ปล่อยเศรษฐานลงไปตรงไหนปล่อยธนูได้ปล่อยเลยตรงไหนปล่อยก๊อบบี้รับลงได้ปล่อยเลยแล้วก็ปล่อย minion ลงไปนะครับดูเหมือนว่าเจ๊จะชิ่งไปนะครับแล้ว queen สามารถที่จะขึ้นไปโจมตีกับปืนใหญ่ดึงหนึ่งได้จากนั้นก็จะลงมาด้านล่างครับด้านล่างก็มีเยอะเหมือนกันครับเป็นหอคอยแก๊งธนูนะครับที่ยังไม่พังลงไปและด้านขวานะครับดูเหมือนว่า king ของศัตรูจะยังคงเหลืออยู่นะครับผู้พิทักษ์พงไพรของเราก็จะลงไปด้านล่างและไปโจมตีกับป้อมที่เหลืออยู่นั่นเองเราก็สามารถที่จะเก็บสำดาวได้นะครับนี่คือตาแรกที่แก้วนำมาฝากกันนะครับก็ถือว่าดีเลยกับการโจมตีด้วยสูตรซูเปอร์ธนูล่องหน Queen Charge แล้วก็ผู้พิทักษ์พงไพรนะครับ <laughs> แม่ชื่อยาวจริงๆเลยเดี๋ยวเราไปชมตาที่2กันต่อเลย มาชมมาที่2กันต่อนะครับเราเจอบ้านทรงเพชรนะครับการโจมตีนะครับก็เข้าที่บ้านได้เข้าที่บ้านนะครับเพื่อที่จะใช้ซุปเปอร์ธนูนะครับโจมตีบ้านให้ได้ก็หาทำเลที่จะเข้าเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะดูนะครับว่าจุดที่แก้วเข้าไปนะครับมันโดนอาวุธอะไรบ้างและเราสามารถที่จะลงไปได้ปลอดภัยหรือเปล่านะครับอย่างเช่นตรงนั้นอาจจะมีช่องว่างแค่ช่องเดียวนะครับก็เป็นไปได้เลยที่จะมีกับดักระเบิดยักษ์นั่นเองแก้วใช้บอลลูนไป4ตัวนะครับเป็นตัวเทคกับดักแล้วก็ปล่อยเรือเหาะลงไปด้านบนเรือเหาะจะไปด้านล่างครับแล้วก็จะไปที่บ้านครับยาพิษทำงานครับเราต้องแตะฐานออกมา แล้วก็ปล่อยน้ำยาล่องหนลงไป1ขวดนะครับจากนั้นเราจะทำการล่องหนลงไปเพิ่มครับแล้วปล่อยยาโคลนลงไปแล้วปล่อยน้ำยาล่องหนลงไปเพิ่มล่องหนลงไปเพิ่มนะครับเพื่อที่จะโจมตีแล้วก็จะล่องหนลงไปเพิ่มนะครับทุกๆ4วินาทีเราจะล่องหนต่อเนื่องเลยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ซุปเปอร์ธนูครับเปิดเผยตัวออกมา แล้วก็จะล่องหนคนสุดท้ายลงไปนะครับก็สามารถที่จะโจมตีได้นะครับจากนั้นเราจะเข้ากันนะครับก็หาทำเลที่ queen ปลอดภัยนะครับแล้วก็ไม่โดนโจมตีหนักครับเราก็จะดึงฐาน clan ไปด้วย ฐาน clan สมัยนี้นะครับนิยมที่จะใส่โกแข็งมานะครับก็ไม่ยากเลยเราใช้ queen ไปด้านบนนะครับปล่อยบอลลูนปล่อยดังฟ้าลงไปแล้วก็ใช้บอลลูนนะครับลงไปเช็คกับดักเนาะด้านซ้ายนะครับมีลูกโป่งสีดำด้วยนั่นเองมาด้านซ้ายของแผนที่นะครับเราปล่อยซุปเปอร์ระเบิดลงไปตามด้วย king ลงไปนะครับแล้วก็ใช้ผู้ทัพพงไพ่นะครับลงไปด้านบนเราจะปล่อยผู้ทัพพงไพ่นะครับลงไปหมดเลยปล่อยยักษ์ใหญ่ปูเดนแล้วก็จะใช้เจลงไปนั่นเอง พอเราเข้าไปนะครับก็ดูว่าทางเราเนี่ยเลือดลดลงเยอะไหมนะครับถ้าลดลงเยอะนะครับเราสามารถที่จะใช้ท่าไม้ตายคัมภีร์จากปูเดนได้เลยพอเราเข้าไปนะครับประมาณนี้แก้วก็คิดว่าน่าจะสมควรแล้วนะครับที่จะใช้ท่าไม้ตายของปูเดนก็ใช้ท่าไม้ตายคัมภีร์ตะและคัมภีร์เยียวยาเลยนะครับทางเราก็จะได้รับการเยียวยาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับจากนั้นก็จะลงไปและดูเหมือนว่าเจ๊จะเข้าไปได้ดีเลยนะครับมากับ จิ้งจอกแห่งจิตวิญญาณนะครับก็จะล่องหนได้แล้วเราลงไปเพิ่มนะครับก็จะลงไปที่เสาลาวา เรามีเศษฐานอะไรนะครับก็ปล่อยลงไปให้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมังกรน้อยลูกกระจอกก็พิรับลวงธนูนะครับก็ปล่อยลงไปเราสามารถที่จะไปต่อได้นะครับแล้วก็จะไปด้านขวา โอเคถือว่าดีเลยนะครับเจ๊เข้าไปแต่เจ๊จะตายลงไปนะครับแต่เรายังคงมีคิงเรามีควีนที่ไม่ใช้ท่าไม้ตาย ก็รอใช้จังหวะสำคัญแต่เวลาก็บีบคั้นหัวใจนะครับกับ50วินาทีสุดท้ายมาชมกันว่าแก้วจะเก็บ3ดาวได้หรือไม่ ผู้ท้าผู้ภัยนะครับเข้าไปด้านในนะครับเจอกับป้อม พ่อมดเจอกับควีนนะครับแต่ว่าพอเราไม่มีตัวโจมตีควีนแล้วนะครับก็ถือว่ายากเลย ต้องให้คิงนะเข้าไปโจมตี โอเคคิงของเราจะขึ้นไปนะครับแล้วก็โจมตีได้ควีนอยู่ด้านขวานะครับแก้วจะรอให้ทางฝั่งของควีนเนี่ยโจมตีเสาลาวาก่อนครับเราถึงจะใช้ท่าไม้ตายหายตัวเนาะโอเคจังหวะนี้นะครับใช้ท่าไม้ตายหายตัวเลยก็โจมตีไปที่เสาลาวาได้นะครับแล้วก็เหลือเป็นปราสาทแคนด้านซ้ายบนแล้วก็ โรงฐานมืดด้านขวาล่างนั่นเองเรียบร้อยนะครับก็สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้เดี๋ยวเราไปดูตาที่3กันต่อเลย มาชมไม้ที่3กันต่อนะครับเราเจอบ้านทรงกล่องก็จะเข้าไปนะครับเราสามารถที่จะใช้เรือหรบเข้าไปได้นะครับแต่แก้วมองว่าแก้วจะใช้ศิลาลองดูบ้างเนาะเผื่อผู้ชมท่านใดอยากจะเอาไปปรับใช้นะแก้วใช้ศิลานะครับลงไปที่ป้อมธนูด้านขวานะครับโดยปล่อยบอลลูนลงไปหมดเลยเป็นตัวแทงให้กับศิลาเนาะแล้วเราใช้ศิลาลงไปนะครับจากนั้นพอเราเข้าไปศิลาจะไปด้านในนะครับที่ป้อมปืนใหญ่เด้งดึงบอลลูนดึงลูกโป่งสีดำออกมานะครับศิลาแก้วคิดว่าประมาณนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้น้ำยาล่องหนลงไปได้แล้วนะครับก็ปล่อยลงไป ให้ฐานครับไปอยู่ที่ขอบเลยนะแล้วล่องหนลงไปเพิ่มครับปล่อยยาโคนยาบ้าลงไปนะครับจากนั้นก็จะทำการล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแล้วก็พอเราโจมตีเข้าไปได้นะครับแก้วไม่แน่ใจนะครับว่าเราจะได้บ้านหรือไม่มาชมกันแก้วปล่อยล่องหนลงไปเพิ่มนะครับมีซุปเปอร์ธนูบางตัวยิงไปที่บ้านแล้วนะครับแต่ว่ามันยังไม่เยอะพอนะครับเราใช้ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับคนสุดท้ายแล้วก็ได้บ้านมานะครับถือว่าเยี่ยมเลยทางแคนออกมานะครับเป็นโกแข็งแล้วก็ยักษ์ใหญ่ไฟฟ้านะครับเราหาจุดที่ควีนไม่หนักมากนะครับเพื่อที่จะปล่อยลงไปและดึงฐานแคนออกมาโจมตีนะครับก็ปล่อยทางฝั่งของควีนนางฟ้าลงไปนะครับจากนั้นเราจะเข้าอีกด้านหนึ่งเลยนะครับโดยเข้าด้านซ้ายก็ปล่อยคิงลงไปนะครับแล้วก็ใช้มังกรน้อยลงไปได้แต่แก้วจะปล่อยผู้พิทักษ์พงไพรลงไปตรงกลางครับแล้วปล่อยยักษ์ใหญ่โคเดนเจลงไปจะเห็นว่าทางเรานะครับจะเข้าไปจังหวะนี้สามารถที่จะใช้ skill คัมภีร์ต่างของปูเดนได้เลยนะครับเพราะว่าทางเรามันค่อนข้างที่จะไม่ไหวแล้วแต่แก้วกดใช้นะครับกดไม่แม่นนะครับทำให้มีผู้พิทักษ์พงไพรประมาณ3ตัวนะครับที่ตายไปนะครับแล้วก็ไม่ได้ skill คัมภีร์ต่างนั่นเองต้องกะจังหวะให้ดีนะครับต้องใช้ในจังหวะสำคัญเลย แล้วพอโจมตีต่อไปนะครับผู้พิทักษ์พงไพรเข้าไปโจมตีกับป้อมอินทรีแล้วก็เครื่องยิงหินนะครับก็สามารถโจมตีได้ด้านซ้ายคิงก็น่าจะไม่ไหวนะครับแก้วปล่อยเสียฐานลงไปนะครับไม่ว่าจะเป็น กอบบี้รับลวงธนูนะครับปล่อยลงไปควีนใช้ skill หายตัวนะครับแล้วก็ด้านซ้ายเจ๊เจอกับเสาละวาเส้นเดียวนะครับแต่เราไม่กลัวนะครับเพราะว่าเจ๊มากับจิ้งจอกครับจิ้งจอกก็จะทำให้เจ๊ล่องหนนะครับและสามารถที่จะโจมตีเสาละวาได้นะครับเป็นข้อดีของการใช้จิ้งจอกนั่นเองพอเราไปต่อนะครับก็จะไปด้านซ้ายและโจมตีไปที่หอคอยแก๊งธนูนะครับด้านซ้ายมีทางฝั่งของ ปืนใหญ่เด้งดึงด้วยนะครับเจ๊ของเราจะเข้าไปส่วนด้านขวานะครับควีนของเราขึ้นไปกับนางฟ้านะครับก็จะเป็นควีนชาร์จเข้าไปด้านบนส่วนเจ๊จะเข้าไปนะครับเลยเจ๊จะตายลงไปแต่ว่าเรามียักษ์ใหญ่นะครับที่เข้าไปด้านในแล้วก็ดูเหมือนว่าควีนโจมตีเข้าไปนะครับก็น่าจะไม่พลาด3ดาวและนี่คือสูตรที่แก้วนำฝากกันนะครับกับสูตรซูเปอร์ธนูล่องหน ควีนชาร์จและก็ผู้พิทักษ์พงไพรนะครับเป็นสูตรที่แก้วชอบและแก้วก็ใช้เล่นบน Legend นะครับก็ถือว่าฟาร์มให้แก้วได้3ดาวค่อนข้างเยอะเลยนะครับยังไงเดี๋ยวแก้วจะหาสูตรตีบ้าน 16 มาเพิ่มนะครับท่านใดที่อยู่บ้าน 16 ฝากติดตามช่องแก้วกล้าด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ